สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์คือเก่าครับ เนี่ยวันนี้เช้านี้พามากินเนี่ยเลยครับ พามากินข้าวต้มปลาครับ โอ้ อยู่หน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับเนี่ย ข้าวต้มปลาเป็นตะแซ่บตะแซ่บนะครับ นี่สุดท้ายมันก็ผมก็ต้องได้จัดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยข้าวต้มปลาชื่อร้านอะไรเนาะ ร้านปูแอนครับปูเอ็นนะปูเอ็น มาได้เลยนะครับ ผมตามหามานานครับจังหวัดสุรินทร์ ผมคิดว่าโอ้มันน่าจะมีข้าวต้มปลาแต่ว่า เออ ก็ค้นพบแล้วนะครับอย่าลืม แวะมาปลาชิ้นใหญ่ๆครับ ที่ร้านก็มี อาหารเช้าแล้วก็อาหาร หลายๆอย่างนะครับเนี่ยแวะมากันนะครับ เนี่ยตรงข้ามโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับ มาเลย